นั่นแหละครับ ก่อนอื่นเรามาเล่าเรื่องราวก่อนนะครับ ว่าทำไมเราถึงได้ลงคลิป อ่า deck profile ของ Demios Sword ในวันนี้นะครับ เนื่องจากเมื่อวานเราได้ทำการลงโพสต์นี้ไว้นั่นเองนะครับผมนะสำหรับการกดครบ สี่สิบ ไลค์นะครับ ซึ่งได้ครบเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็คือการที่ผมอัดตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับผม ซึ่งอันอื่นไม่น้อยมากนะครับ ประมาณ สิบแปด สิบแปด ประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมขอ สี่สิบ ไลค์ในการทำ deck นี้ก็นี่แหละครับ ได้ สี่สิบ ไลค์แล้วนะครับ ก็เลยมาทำ deck นี้ให้ดูกันนั่นเองนะครับ ทุกอย่างเกิดจากเรื่องนี้แหละครับ จากโพสต์ที่ได้ลงไว้นั่นเองโอเคนะผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมไว้ตรงนี้ต้อนรับสู่ช่อง Decklist ซี เอช หรือ G Ranger นั่นเองนะครับ ผมก็คลิปนี้มาทำตามสัญญานะครับ ที่ได้อัดวิดีโอโดยแอปเรียบร้อยแล้วนะครับไอ้ตรงก่อนจะขึ้น intro นะ ก็เราได้บอกเรื่องราวไปแล้วว่าทำไมเราถึงมาลง deck นี้นะครับ ก็นั่นแหละท่านผู้ชมคงรู้อยู่แล้ว หลังจากที่ได้ดูอ่าคลิปนั้นนะครับ โอเคก็มาเข้าเรื่องกันเลยครับสำหรับวันนี้นะครับมาทำการรีวิว deck profile ครับสำหรับ Darkness Dragon World สาย Purgatory Knight นะครับ หรือว่าอัศวินแดนชำระนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นรุ่นดัดแปลงนะครับผม โอเค เราพร้อมมาแล้วเราไปรีวิวกันเลยครับ ก็ใบแรกนะครับจะเป็นผู้รวบอะไรนะผู้รวบรวมอัศวินแห่งแดนชำระ Lord Demios ครับ อันนี้อ่าบอกไว้ก่อนว่าคลิปนี้เป็นเวอร์ชันสองจากการทำของครั้งที่แล้วนะครับ อันนี้เป็น list ลงรอบสองนั่นเองนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้เรียงครับผม เดี๋ยวขออนุญาตไปเรียงก่อนแล้วกันเนาะ โอเค โอเคมาเริ่มกันเลยนะครับผมสำหรับใบแรกนะครับ buddy ของเรานั่นเองนะครับสำหรับดอทลอร์ดเดมิออสนะครับผมใส่ไว้แน่นอนครับสี่ใบครับ buddy สุดแกร่งนะครับ แล้วก็ต่อมาครับเป็นอัศวินแดนชำระเดมิออสออสดากอนนะครับ อันนี้เป็นใบแรกนั่นเองนะครับสามใบนะ อันนี้คนละ art กันเฉยๆนะครับ เป็นใบเดียวกันเนาะโอเคใส่มาเพราะว่าเผื่อทำ combo ได้แบบตอนที่เราไม่มี gauge นะครับ เพราะว่าไอ้ลอร์ดเดมิออสมันต้องใช้ gauge เนาะ ส่วนใบนี้เวลาเรียกออกมาไม่ต้องใช้ gauge เรียกได้เลยนะครับ แล้วก็ต่อมาครับเป็นอัศวินแห่งแดนชำระอะไรนะไกล่าแลนด์ดราก้อนนะครับ อันนี้มีเคาน์เตอร์นะครับทำลาย monster ในสนามเรานะครับ แล้วก็บวก cri ให้ใบนี้นะครับ อ่า deck นี้เน้นทำลาย monster ในสนามตัวเองนะครับ เออแล้วก็จะมีอาวุธทำ combo นั่นเองนะครับ ต่อมาครับเป็นอัศวินแห่งแดนชำระ Ring Blade Dragon ครับใบนี้ใครมีนะครับควรใส่ไว้เลยมามาจากกล่อง เอ็กซ์ บี ที ศูนย์ สาม นะครับ เพราะว่าใบนี้ครับอ่านเอฟเฟกต์ครับ อันนี้จ่ายหนึ่ง gauge แล้วก็ได้ soul ด้วยนะครับ เมื่อการ์ดนี้ถูกทำลายครับ stand ใบนี้ด้วยเหมือนกับ เนี่ยเรามีเดมิออสใช่ไหมอยู่ข้างๆตรงนี้ อันนี้มี soul นะ สมมุติอันนี้มี soul อ่ะ เราตีเสร็จปุ๊บ อันนี้ตีเสร็จแล้วเหมือนกันนะครับ เอฟเฟกต์เดมิออสนะครับทำลายใบนี้ปุ๊บ เพื่อ stand ตัวเอง แล้วก็เอฟเฟกต์ใบนี้ก็ stand ตามนะครับ ก็เหมือนได้ stand สองใบเลยนะครับสำหรับการทำลายจากเดมิออส ก็ใครมีก็ใส่ไปให้สี่ใบเลยนะครับ ใบนี้จำเป็นมากๆนะครับสำหรับสายนี้นั่นเอง ต่อมาครับจะเป็น monster ใบต่อมาใบใหม่สำหรับ เอ็กซ์ บี ที ศูนย์ สอง นะครับ ก็เก่ากว่าใบเมื่อกี้นะครับอัศวินแห่งแดนชำระ Necrobone Dragon นะครับ เอฟเฟกต์ก็ เราสามารถ call monster หนึ่งใบที่มีคำว่าอันนี้อะไรเนี่ย เมื่อการ์ดใบนี้ถูกทำลายสำเร็จนะครับ สามารถ call monster แดนชำระจาก drop ได้นะครับ โดยจ่าย call cost นั่นเอง สามารถ call การ์ดที่ไม่ใช่ชื่อใบนี้ชื่อนี้นะครับ โอเค ใช้ได้ turn ละหนึ่งครั้งนั้นนะครับ เท่านั้นนะครับ เอาไว้ตรงไหนดี ไว้อันนี้เหยียบมาหน่อยแล้วกันนะ ได้วางการ์ดได้นะครับ โอเค มานี้แล้วกันนะครับ ต่อมาครับเป็น อันนี้ใส่สามพอนะครับ ที่อ่าอัศวินอ่ะอ่านชื่อก่อนแล้วกัน อัศวินแห่งแดนชำระ Evil Grave Dragon ครับ เมื่อถูกทำลายจากความสามารถนะครับ ได้จั่วการ์ดเพิ่มหนึ่งใบนั่นเอง ใส่สามพอ แล้วแต่ว่าใครจะใส่สี่ แต่ว่าอันนี้เป็นโครง deck ที่ผมลองเล่นแล้วว่ามันเก่งจริงๆนะครับ ทั้งหมด deck ที่ผมได้โชว์ท่านผู้ชมไปคือ deck ที่ผมได้ทำการลองเล่นเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเก่งพอตัวเลยนะครับ deck นี้ คือคือเก่งเลยแหละนะ เพราะว่าถ้ามีกล่องจาก เอ็กซ์ สอง อีกเนี่ย คือเทพเลยนะครับ เออ คิดเอาแล้วกันว่าในการ์ตูนชนะเคียวยะ ความจริงไม่น่าชนะนะ เพราะว่ามันดวงดีได้การ์ดป้องกันนะครับ โอเค โอเค เอาต่อกันดีกว่านะครับสำหรับใบต่อมาครับ อัศวินแห่งแดนชำระ Crossbow Dragon ครับ อันนี้เอฟเฟกต์ครับ เมื่อการ์ดนี้เข้าสร้างความเสียหายครับ นำการ์ดไปสู่ของกองเข้าสู่ gauge ครับ deck นี้ใช้ gauge พอตัวนะ ก็เอาใบนี้ไปทำ gauge แทนก็ได้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นอัศวินแห่งแดนชำระ อะไรเนี่ย Needle Claw Dragon นะครับ เอฟเฟกต์ก็เมื่อถูกทำลายครับ เด้งกลับขึ้นมือนะครับ สองใบ แล้วก็ต่อมาครับ อัศวินแห่งแดนชำระครับ Error Eraser Head Eraser Hand Dragon ครับ อ่า ทำลาย เอฟเฟกต์ครับ ทำลายอัศวินแดนชำระหนึ่งใบในสนามครับ เพื่อ เพื่อให้คู่แข่งเลือกทิ้งการ์ดมือหนึ่งใบนะครับ เอฟเฟกต์ใช้ได้ turn ละครั้งนั่นเอง เอ้ย ใส่ไปใบเดียวครับ เนี่ยอีกใบมาคนละอันกันนะ ต่อมาครับ เป็นอัศวินแห่งแดนชำระ Angry Hand Dragon นะครับ เมื่อถูกทำลาย เลือกทำลายไอเทมคู่แข่ง monster หรือไอเทมนะครับ ใช่ไหม สามารถ อะไรเนี่ยตัวอะไรความจะไม่อ๋อทำลายได้แค่ item นะครับ เอามาเผื่อว่าแบบ อีกฝ่ายเป็น deck อาทูล่าอย่างเงี้ยนะครับ อาวุธมันโกงเนาะแล้วก็ทำลายการ์ดไปนะครับ ต่อมานะครับเป็น monster ไม่ตายนะครับสำหรับ แม่ทัพอัศวินแห่งแดนชำระ Demios Sword Chaos Execution นั่นเองนะครับ ก็ เมื่อการ์ดนี้นะครับอ่านเอฟเฟกต์หลักๆก่อน เมื่อการ์ดนี้โจมตีและทำลายในสนามคู่แข่งสำเร็จนะครับ stand การ์ดนี้ไปเรื่อยนั่นเองนะครับ ก็เหมือนกับ Dragonic Overlord นะครับผมนะ เออ ต่อมาครับอันนี้นะครับเป็นอาวุธที่ทำ combo กับการทำลายการ์ดนั่นเองนะครับ เมื่อเนี่ยเมื่อมีการ์ดถูกทำลายนะครับ สำเร็จจั่วการ์ดหนึ่งใบครับ แล้วก็บนสนามมีแดนชำระครับบวกสามพันนะครับ ใบไหนเนี่ย ชื่อการ์ดได้รับ power โอเคครับผมได้บวกสามพันเพิ่มด้วย ต่อมาครับก็โล่มังกรดำครับ art art ใหม่นะ ไม่ได้ art ใหม่อ่ะก็ก็มาพร้อมกล่องเนี้ยนะครับ ซึ่งสวยมากนะครับ สี่ใบครับ แล้วก็การ์ดป้องกันนะครับที่ได้ gauge นะครับ เมื่อมีแดนชำระนะครับ ใช่ไหมถ้านี้ถ้ามีแดนชำระให้ช่อง drop นะครับ สี่ใบครับ แล้วก็ใบนี้นะครับที่ทาซุคุชนะ เคียวยะได้ โดยใบนี้นั่นเองสำหรับเพลิงชำระเผาไหม้ด้วยกายนี้นะครับ จ่ายสอง gauge นะครับทำลาย แดนชำระของเรานะครับในสนามแล้วก็สร้างความเสียหายตามไซส์นั่นเองนะครับ ยกเลิกการโจมตีด้วย ต่อมาครับจ่ายหนึ่ง gauge และพลังชีวิตหนึ่งหน่วยครับ เพื่อเอาแดนชำระไม่เกินสองใบจาก drop ขึ้นมือได้นะครับ ต่อมาครับจะเป็นการ์ดเซตที่โคตรโกงสำหรับจงทำลายล้าง จงทำลายร่างนั้นเพื่อกายแห่งข้านะครับ อันนี้เก่งๆเลยก็คือเมื่อพลังชีวิตเราเป็นศูนย์นะครับ แสดงการ์ดเป็นศูนย์ของกองนะครับ ถ้าใบนั้นเป็นการ์ดเวทมนต์ ได้พลังชีวิตสองหน่วยด้วยนะครับ โคตรเก่ง ต่อมาครับเป็น ถูกแผดเผาด้วยเพลิงนรกเช่นกัน ก็จั่วการ์ดหนึ่งใบถ้ามีในชำระในสนามนะครับจั่วเพิ่มอีกหนึ่งใบ แล้วก็ไม้ตายนะครับสำหรับ Distortion Punisher ใบเก่านะครับสี่หน่วยกับสี่หน่วยนั่นเอง จ่ายสี่ gauge แล้วสี่หน่วย ส่วน ใบใหม่ครับใบนี้โคตรเก่งครับผมสำหรับ Genocide Punisher ครับ เอฟเฟกต์มีเคาน์เตอร์นะครับ อ่าเอาเอฟเฟกต์ไม่เคาน์เตอร์ก่อนแล้วกันนะครับเอฟเฟกต์แรกก็คือ จ่ายสอง gauge อ่าลดสามหน่วยนะครับ แล้วก็ อีกอันหนึ่งครับเคาน์เตอร์นะครับ Counter Final นะครับใช้ความสามารถนี้ได้เมื่อ อะไรอะเมื่อคู่แข่งไล่การ์ดไม้ตายเท่านั้นนะครับ สร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่งตามจำนวนการ์ด อ่าเดมิอ่าอะไรวะ Purgatory Knight นะครับใน drop นะครับ ชื่อที่ไม่ต้องไม่ต้องซ้ำกันนะครับ ชื่อชื่อซ้ำกันก็ได้นะครับ คือโคตรเก่งนะครับ คือถ้ายิ่งมีใน drop เยอะก็นั่นแหละครับตัวรู้ได้เลยว่าโดนไล่วันนี้ยังไงก็ตายนะครับ โอเคก็คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเอง ส่วนคลิปนี้ก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ไลค์ด้วย เอ้ย หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ Subscribe นะครับ ก็ผมจะพยายามทำเต็มที่นะครับ เอ้ย หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ใช่ไหมเออ สี่สิบสี่ นะครับ ก็ขอบคุณมาก ผมจะตั้งใจทำให้เต็มที่นะครับ แล้วก็ถ้าใครขอมาก็จะพยายามหาการ์ดมารีวิวให้ได้นั่นเอง แต่ถ้าไม่มีก็ไม่มีนะครับ โอเคก็คลิปนี้มีเท่านี้นะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ บูม